ทีมงานศธ.360 องศาได้ร่วมลงพื้นที่ติดตามเก็บภาพบรรยากาศการเปิดโครงการกระทรวงศึกษาธิการสัญจร แบ่งเป็น 3 สายครับ ได้แก่จังหวัดนครพนม สกลนคร และมุกดาหาร เพื่อรับฟังความคิดเห็น แลกเปลี่ยน เรียนรู้ มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในพื้นที่ระดับจังหวัด กระทรวงศึกษาธิการสัญจรภาค 11 เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภูมิภาคและส่วนกลาง จัดขึ้นเพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ
เป้าหมายของเราจริงๆก็คืออยากจะรับฟังความคิดเห็น จากพื้นที่นะครับทั้งสภาพปัญหาและสิ่งที่เป็น good practice ซึ่งเราจะใช้เวทีนี้ในการแชร์วิธีการทำงาน แล้วก็ ในทุกครั้งของการออกสตสัญจรเนี่ย ผมย้ำว่าเป็นการเรียนรู้ร่วมกัน สิ่งสำคัญคือ เราจะพบว่าเราจะพบประเด็นปัญหาที่น่าจะใช้ในการ ปรับเป็นลักษณะนโยบายแบบ bottom up ทำโครงการเพื่อ จัดการปัญหาหรือลดทอนปัญหาให้กับการทำงานของส่วนภูมิภาคได้ หน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการที่อยู่ในส่วนกลางคือการส่งเสริมสนับสนุนการทำงานของสถานศึกษา ในทุกๆบทบาทนะครับนั่นเป็นหัวใจ
แต่ละพื้นที่ที่มีการจัดการศึกษาหลากหลายรูปแบบ โครงการกระทรวงศึกษาธิการสัญจร จึงเป็นเวทีขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาไปสู่การปฏิบัติให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน สอดคล้องบริบทความต้องการของพื้นที่ ตลอดจนรับฟังข้อคิดเห็นตามนโยบาย แนวทาง ปัญหา อุปสรรค ในหน่วยงานระดับพื้นที่
การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะเรื่องหลักสูตรพิเศษต่างๆ ที่เกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นการตอบโจทย์นะครับในเรื่องของหลักสูตรสมรรถนะและก็เรียนรูปแบบของ Active Learning นะครับ เพราะนั้นเราก็คงจะใช้จุดเน้นของกระทรวงศึกษานะครับที่ท่านรัฐมนตรีได้มอบนโยบายแล้วนะครับ มาจัดการเรียนการสอนและก็เสริมให้เด็กๆที่นี่นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางสาวตรีนุชเทียนทอง ได้ฝากประเด็นสำคัญเร่งด่วน ที่ต้องตรวจติดตามต่อในปี 2565 ไว้ 3 เรื่อง คือ 1. การเปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 แบบในชั้นเรียนปกติหรือออนไซต์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด-19 2. โครงการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน และโรงเรียนดี 4 มุมเมือง โดยให้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพ และ 3. การติดตามเด็กตกหล่นนักเรียนออกกลางคัน เพื่อนำกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยหวังได้รับทราบความต้องการของคนในพื้นที่ โดยส่วนกลางพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ คุณผู้ชมสามารถติดตามสาระดีๆ จากศธ.360 องศาได้นะครับ ทั้งทาง Facebook และ YouTube Channel CS3 Thailand News และทาง www.cs3plus.com ครับ